สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับนี่ คลิปนี้พามาดูรถช่างหนิงนะครับโอ้โห สุดจัดจริงๆนะครับแม่ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ มาชมรถเครื่องเสียงของช่างหนิงครับวันนี้ อ่าสวัสดีครับลุงพรสวัสดีครับช่างหนิง
เออสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับนี่กำลังลุงพรครับเจ้าพิธีนะครับ นี่ทีมงานช่างหนิงนะ <laughs> ไหนไหนเสื้อโอ้ใส่เสื้อกฐินบ่
ขาประจำ ขาประจำขาประจำ
จริงๆต้องใส่เสื้อช่างหนิงนะนี่
แต่วันนี้เมียเมียสั่งเสื้อกฐินให้
<laughs> เอฟซีเอฟซี วันนี้ช่างหนิงมาแห่กฐินณบ้านกันทรารมนะครับ อ่า อ้าวนี่ลุงพร ลุงพรเป็นเจ้าพิธีนะครับ
เออเจียละ
นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้
เอารีวิวไปรีวิวไป
ช่างหนิงอ่าไหว้ แม่ย่านางก่อน เดี๋ยวพามาชมกันครับ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับใช้ ใช้แบตเนาะช่างหนิงเนาะ ใช้แบตครับไดชาร์จกี่ตัวนี่
สามลูกสี่ลูกครับ
ไดไดชาร์จสี่ลูกนะครับนี่ ดูครับดู power เขาครับโอ้โห สุดจริงๆครับ <laughs> กี่แท่นไม่รู้นี่ อื้อจะน้ำ
ระวังระวังดีดหัวเลยได้แค่นั้นเลย
อืม โอ้เรา มาชมภายในรถช่างหนิงโอ้
ไม่ใช่คุ้มพลังวิ่งข้างหลังด้วยบอก
อันนี้เขาเรียกข้าวข้าวข้าวบาร์บอกทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้ อือ ดูครับขุมพลัง อือ แน่นอนแน่นอน
ไม่งั้น
ได้เงินเข้าเลยไหม ได้เงินเดือนเข้ายัง
สามหมื่นก็หมดแล้ว
ฮะ
โอ้นี่ใส่เพลาลอยครับนี่
ก็เห็นไอ้อะไรว่าเซียนุยบอกอะไรเซียตุยเซียนุย
เพลาลอยนะครับ
เซียนุย เพจเขานะเซียนุย้
โอ สุดจัดจริงๆครับรถช่างหนิงครับไฟ ดี ซี อ่าเขาเรียกไฟ ดี ซี โอ้ อือ รถบรรทุกของแท้นะครับโอ้โห
ไอ้นั่นจนโอไปรถอะไรไอ้มงคล โอ มันจะจนทำรถแห่ได้หรอกอยู่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่างนี้ช่างนี้พี่นิ้งเอามาดูคุมพลังก่อน ว่ากลางนี่ใช้กี่ดอกครับ
กลาง
ครับ
กลางสิบแปดดอก
สิบแปดดอก
ดอกมีโอ
อ๋อมีโอ
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์แล้วอันน่ะ
เสียงแหลม
แหลมเหรอ
แหลมเจ็ดห้าศูนย์ครับ
อ๋อ ว้า
ปากไลเล่
จัดแล้วเบสแล้วครับเบส
เบส เบสสิบแปดนิ้วโวยห้านิ้วครับ
เบสสิบแปดนิ้วนะครับ
โวยห้านิ้ว
โอ้ยห้านิ้วกี่ตัวครับ
สิบหกดอกข้างหน้าสิบหกดอก
ข้างหน้าสิบหก
ใช่
มีข้างหลังอีก
มีลงพื้นด้วยครับ
เออ
ลงพื้นอีกสี่ดอกนี่นี่ดูในรูนี่เลยนี่
เออ แน่นอน สุดยอดครับโอ้ ลงพื้นอีกสี่ยี่สิบดอก
ครับจัดไป
สุดจัดครับโอ้โหช่างหนิงครับเขาเรียกไฟดีซีนะ
หกล้อ
<laughs>
คือดูเรา
อันนี้ออกแบบเองใช่ไหม
ออกแบบเองครับผม
โอ้นี่ช่างหนิงออกแบบเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ย
เน็บ
อ่า ช่างหนิงออกแบบเองนะครับ โอ้ ต้องต่อคัสซีไหมเนี่ย ต่อไหม ต่อคัสซีไหม
ต่อกันสิ
ต่อคัสซีอีก
ดูแหนบคู่ในแหนบ
โอ้แหนบคู่ครับท่านผู้ชม นี่ แหนบคู่ครับ อันนี้เพลาเสริมข้างหลัง เออ แน่นอน เออช่างหนิง ช่างหนิงแกรู้จัก ทำครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะช่างหนิง เป็นทุกอย่างอันนี้ก็ออกแบบเองทั้งหมดนะครับ แกออกแบบเองทั้งหมดแกขายไปหลายชุดแล้วครับ
มีหลังด้วย
ขายให้ทีม
เอา
ฮะอันนี้อะไรเปิด
พาวเวอร์หลังหลัง
โอ้ power ยา
พาวเวอร์หลังอีกเสียงกลาง ขับกลาง
อ่ะเดี๋ยวมาชมกัน โอ้ รักไก่จะน้ำ
มองเห็นไหมล่ะ
โอ้ โอ้ท่านผู้ชมมีซ่อนอยู่ข้างหลังอีก ไม่ธรรมดานะครับช่างหนิง
กลางได้ครับข้างหลังนะมีเสียงกลางข้างหลังด้วย
มีเสียงกลางข้างหลังด้วยอ่ะ
หกดอก
เออ
สิบสองนิ้ว
โอ้สุดจัดจริงๆครับ
ผมทำไปอย่างนี้แหละ
ช่างหนิงไฟดีซี โอ้ เจ้าดังแห่งบุรีรัมย์นะครับเจ้านี้ ใครสนใจก็ติดต่อมานะเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรมานี่ ช่างหนิงนี่ไฟดีซีบุรีรัมย์นะครับนี่ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามสอง เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดครับ โทรมาเลยโทรมาดังแน่ <laughs> อ่าวันนี้ก็จะมาแห่กฐินนะครับณบ้านกันทรารมนะครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แห่ไปวัดคันธารมนะครับของเรา เอาว่าไงปาลอดจัด พาเสร็จยัง
รอครับสามสิบนาทีครับ
อ๋อเมื่อไรจะไปขับรถมาล่ะ
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับรอมอไซค์ก่อนค้รับ
โอ ครับนี่ปาหลอดนะเป็นโชเฟอร์นะครับนี่ ขับรถกระถินนะครับ
แต่งตัวมาเฮครับจะรำอย่างเดียวครับไม่ขับรถครับ
อ่าเจอ โอ้จะทำอย่างเดียวแล้วใครจะขับเนี่ยเข็นเอาใช่ไหมรถอ่ะ <laughs> ฮะ สนใจก็เบอร์โทรตามนี้นะครับช่างหนิงไฟดีซีนะครับ โทรมาดังแน่
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ลุงยองบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วโอ้
มันแน่นอนอยู่แล้วครับของแท้ ไม่อวดไม่โชว์แต่ใช้จริง
<laughs> ฮะ เออ เอ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ช่างหนิงนะครับ อ่ะ ช่างหนิงก็มากันทรมบ่อยนะครับ มาในนาม ก็ในนามหมู่บ้านบ้างแล้วก็ เราก็เป็นคนประสานงานกับลุงพรนะครับ อ่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าอยากมีรถแห่อยากแห่อยากแต่งอยากอะไรก็โทรมาตามเบอร์ช่างหนิงเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ